บนโซเชียลแชร์ เจ็ด อาการที่เสี่ยงต่อการเป็นโรค SLE หรือแพ้ภูมิตนเอง เช่น มีไข้เรื้อรัง ปวดข้อ และเป็นผื่นที่หน้า หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์สาขาวิชากุมารแพทย์โรคภูมิแพ้และรูมาติซั่ม สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี เจ็ด สัญญาณบ่งบอกโรค SLE ที่เขาแชร์กัน ข้อแรก มีไข้เรื้อรังไม่ทราบสาเหตุ จริงไหมครับ
อันนี้จริงครับ คือมันจริงในแง่ที่ว่าในคนไข้ SLE เนี่ยเราสามารถพบอาการพวกนี้ได้บ่อย แต่ว่าคนไข้ที่เป็นไข้อ่อนเพลียเนี่ยเป็นโรคอื่นๆก็มี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพวกกลุ่มโรคมะเร็งก็มีอาการไข้เรื้อรังอ่อนเพลียอะไรพวกนี้นำมาได้เหมือนกัน
ข้อ สอง เบื่ออาหาร น้ำหนักลด
มันสามารถเป็นอาการแสดงของ SLE ได้ แต่ก็เจอในโรคอื่นได้เหมือนกัน
ข้อ สาม มีผื่นขึ้นที่หน้าและร่างกายโดยไม่ได้เกิดจากอาการแพ้
อันนี้ก็ถูกครับ เพราะว่าอาการผื่นเนี่ยเป็นอาการที่พบบ่อยอย่างหนึ่งใน SLE โดยเฉพาะยิ่งพวกกลุ่มตระกูลผื่นไวแสง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโรคที่เกิดผื่นไวแสงเนี่ยยังมีโรคอื่นๆอีกที่ไม่ใช่ SLE
ข้อ สี่ มีอาการปวดบวมตามข้อ โดยเฉพาะตอนเช้าหรือตอนตื่นนอน
อาการปวดตามข้ออะไรพวกนี้มันอาจจะปวดจากการใช้งานก็ได้ แต่ว่าลักษณะที่บอกว่าเป็นตอนเช้าเนี่ยอย่างที่เราเรียก morning stiffness เนี่ยเป็นลักษณะอันหนึ่งที่จะทำให้เราสงสัยว่าเป็นพวกกลุ่ม inflammatory joint pain ซึ่ง SLE ก็เป็นหนึ่งในโรคแพ้ภูมิตัวเองที่ปรากฏอาการนี้บ่อย แต่อย่างไรก็ตามเหมือนกันกับกลุ่มอาการอื่นๆ คือยังมีกลุ่มโรคอื่นๆอีกที่มีอาการอย่างนี้ได้
ข้อ ห้า ผมร่วงมากกว่าปกติ
ผมร่วงเนี่ยเป็นอาการหนึ่งที่พบบ่อยใน SLE แต่ในภาวะอื่นๆที่อาจจะเจอผมร่วงได้มากกว่า SLE อีกอะไรอย่างเงี้ยก็เจอได้
ข้อ หก มีสภาวะเลือดจาง เม็ดเลือดขาวต่ำ เกล็ดเลือดต่ำ ถ้าโรครุนแรงอาจมีเม็ดเลือดแดงแตกปอดอักเสบไตอักเสบ
อันนี้ก็เป็นอาการของ SLE ที่พบได้บ่อยเหมือนกัน โดยเฉพาะยิ่งในคนเอเชียที่เราพบอาการทางระบบเลือดเนี่ยอาจจะสูงกว่าในชนชาติตะวันตก โดยอาการพวกนี้ที่เราเห็นบ่อยๆ อาจจะเป็นเรื่องของเลือดจาง อาจจะเป็นเรื่องของเกล็ดเลือดต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งลักษณะเหล่านี้อาจจะพบในโรคอื่นๆได้ด้วย เช่นการติดเชื้อไวรัสบางชนิดก็อาจจะมีลักษณะพวกนี้ได้
และข้อ เจ็ด มีแผลในปาก
แผลในปากเนี่ยก็เป็นกลุ่มอาการอันหนึ่งที่อยู่ใน criteria ที่เราจะวินิจฉัย SLE จริงๆแล้วการเกิดแผลในปากเนี่ยเป็นอาการที่คนไข้บอกหมอน้อย เพราะว่าส่วนใหญ่แผลที่เกิดจาก SLE เนี่ยไม่ค่อยเจ็บหมอต้องอ้าปากตรวจดูเอง แต่ว่าแผลในปากที่เกิดจากสาเหตุอื่นอันพวกนี้อาจจะเจ็บมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพวก SLE ที่เราเรียก mucocutaneous SLE ฮะคือว่าพวกที่เป็นที่ผิวหนังและเยื่อเมือกเนี่ยก็จะปรากฏอาการเหล่านี้ได้
แล้วจริงๆ โรค SLE มีการวินิจฉัยยังไงครับ
โดยรวมๆแล้วนะฮะเราจะเห็นว่ามันไม่มีอาการที่จำเพาะกับ SLE เพราะฉะนั้นเนี่ยในเกณฑ์การวินิจฉัยนอกจากจะมีอาการที่สามารถจะเข้ากับ SLE ได้แล้วเนี่ยยังจะต้องมีการตรวจเรื่องของความผิดปกติของภูมิคุ้มกันร่วมด้วยว่าเรามีการสร้าง autoantibody ชนิดที่จำเพาะกับ SLE แล้วก็มี consequence ของโรค SLE อย่างเช่นโปรตีน complement ในเลือดต่ำที่อาจจะต้องเอาพวกกลุ่มนี้มาช่วยในการวินิจฉัย
การตรวจร่างกายประจำปีอาจช่วยให้เราพบโรค SLE ได้ก่อน
ในบางครั้งที่เราไปตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยโดยที่คนไข้ไม่มีอาการเลยเลยนะฮะแต่ว่าเราไปเจาะเลือดเราเห็นว่าเอ๊ะทำไมเม็ดเลือดขาวบางตัวต่ำมีเกล็ดเลือดต่ำมีแค่นั้นนะคุณหมอก็จะ screening และตรวจเพิ่มให้ละบางคนเราวินิจฉัย SLE ตั้งแต่ตรวจร่างกายประจำปียังไม่ปรากฏอาการเลยก็มี
แล้วเราสามารถประเมินอาการเบื้องต้นด้วยตัวเองได้ไหมครับ
ในเว็บเพจของ Lupus Foundation ของอเมริกาเนี่ยเขาจะมี questionnaire ให้เราเข้าไปทำก็จะถามถึงเรื่องอาการต่างๆว่าเอ้ยคุณมีอาการอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามไปหลายๆข้อเขาก็จะดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีอาการที่มันเข้าได้กับ SLE หลายๆข้อพร้อมๆกันเขาบอกว่าเนี่ยคุณมีความเสี่ยงมากเลยนะที่จะเป็น SLE ให้ไปรีบไปพบแพทย์หรือถ้าเกิดว่าเอ๊ะมันมีอาการบางอย่างที่คล้ายๆเขาก็จะบอกว่าเออคุณมีอาการบางอย่างที่มันก็อาจจะเป็น SLE ได้นะแต่ก็ยังไม่ชัดเจนให้ไปปรึกษาแพทย์เนี่ยส่วนใหญ่ screening questionnaire ก็จะสรุปออกมาประมาณอย่างนี้ครับ
ดังนั้นควรสังเกตอาการและความผิดปกติของร่างกาย
ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าตัวเราหรือคนที่เราดูแลเนี่ยมีอาการใดๆเปลี่ยนไปเราก็ไม่ควรละเลยรีบไปหาแพทย์ถึงแม้จะถูกวินิจฉัยเป็นโรคอื่นที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบ lifetime disease เหมือน SLE เนี่ยก็จะได้รับการรักษาแล้วก็จะมี outcome ที่ดีกว่าการปล่อยปละละเลยครับ
การใส่ใจและไม่ละเลยความผิดปกติทำให้เราได้รับการวินิจฉัยและรักษาอย่างรวดเร็วนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ